สวัสดีผู้ที่อยู่ทางงานมื้อนี้ผมสิมารีวิวร้านขายไก่ พร้อมกับเฟรนช์ฟรายและกับเบอร์เกอร์ ที่ยั่วยวนใจ ไปหาไปเข้าร้านกัน และนี่คือเมนูของทางร้าน ผมอ่านออกแต่เฟรนช์ฟรายและเบอร์เกอร์พ่อใหญ่ผมขอไก่แล้วกับเฟรนช์ฟรายแล้วกับเบอร์เกอร์แล้วก็น้ำโออิชิกินขี้หมาเด้อ แล้วเจ้าคือบ่เอาข้าวเหนียวพร้อมเลย ฝรั่งป้านเจ้ากินข้าวเหนียวนี่คืออาหารที่เฮาสั่งมาหน้าตามันเยอะเยื่อนใจอีหลีทิ้งที่ผมซิมมามันเฟรนช์ฟรายนี่บ่ค่อยจำปานใดนะมันก็เป็นสิได้ก็บ่ฮู้นะกินไปนี่หน้าตามันสิเข่งขึมไปเด้อนี่มันบ่ฮู้ว่ามันเกี่ยวกับอีหยังทั้งเบิดนี่ผมก็สิให้คะแนนสามเต็มห้าไป มามาเบิ่งปีกไก่ไฮไลท์ของเฮา มาไฮไลท์อืม โอ้ยอดอืมบัดโท แซ่บอีหลีเว้ย อืมมันก็ได้อยู่นะมันแซ่บอยู่ ที่ผมกินนี่มันก็นัวหลายเติบมันเป็นเพราะย้อนผงชูรส ถ้าผมบ่ย้านหัวร้านผมกินไปเบิดแล้วนะนะอืม มา มาจะเว้าขนาดนี้แต่ก็กินให้มันเบิดโลดอืมอืมอืมเต็มปากเต็มคำไปเลยนี่ มันก็ทั้งกรอบทั้งนุ่มทั้งนัวแลบหลายอีหลีผมว่าปีกไก่ที่ผมกินมาเนี่ยมันก็แซ่บอีหลายแต่มันนัวไปหน่อย แต่ว่าข้อเสียมันอย่างหนึ่งมันก็คือคนขาย เพราะว่าคนขายเนี่ยมันกวนตีนผมผมเป็นฝรั่งมันสิให้ข้าวเหนียวผมเบิ่งดูนี่อ่ำใส่ปากมันก็ออกผมให้ สามจุดห้าทับห้าเด้อที่เด็ดกับเบอร์เกอร์นะพี่น้อง อืมอืม อืมมันใส่ได้อยู่เลยล่ะอืมแซ่บกินซื่อๆมันก็ต้องโยกอืมอ้าวย่าแซ่บสิ่งที่เราขาดบ่ได้นั่นก็คือซอสมะเขือเทศ เขาบอกว่ามันแซ่บหลายเขาล่ำลือกันมาเขาบอกว่ามันสกัดมาจากภูเขาหิมาลัยเลยนะ อืมยำยำ ยำเต็มปากเต็มคำเลยอืมแต่มันไก่มันสิเหนียวเกินไป โอเคแซ่บไป